การกีฬานั้นย่อมเป็นที่ทราบกันอยู่โดยทั่วไปแล้วว่า เป็นปัจจัยในการบริหารร่างกายให้แข็งแรง และฝึกอบรมจิตใจให้ผ่องแผ้วร่าเริง รู้จักแพ้และชนะ ไม่เอารัดเอาเปรียบกัน มีการให้อภัยซึ่งกันและกัน สามัคคีกลมเกลียวกัน อย่างที่เรียกกันว่า มีน้ำใจเป็นนักกีฬา พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานในพิธีเปิดการแข่งขันกรีฑาประจำปี ณ กรีฑาสถานแห่งชาติ วันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2498 ในวันศุกร์ที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 โรงเรียนภูมิซรอลวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ศรีสะเกษยโสธร ภายใต้การบริหารงานโดย นายทัศพรคำปลิว ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวนันนภัทรคุชิตา รองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้ให้การต้อนรับ นายกฤษดาตั้งภูลผลสวัสดิ์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเขต 5 อำเภอกันทรลักษณ์ ประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายใน โรงเรียนภูมิซรอลวิทยา ประจำปีการศึกษา 2568 พร้อมด้วย นายบุญเกิดแต่ต้อง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสาธงชัย ผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้าส่วนราชการ ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
สำหรับการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนภูมิซรอลวิทยาประจำปีการศึกษา 2568 ได้ดำเนินการแข่งขันกีฬาตามสูจิบัตรตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 เป็นต้นมา และในวันนี้วันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เป็นวันสุดท้ายของการจัดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนภูมิซรอลวิทยา ประจำปีการศึกษา 2568 ซึ่งในช่วงเช้าวงดุริยางค์ของโรงเรียนภูมิซรอลวิทยา พร้อมด้วยวงดุริยางค์ของโรงเรียนบึงมะลูวิทยา ได้นำขบวนนักกีฬาเข้าสู่สนามกีฬากลาง โรงเรียนภูมิซรอลวิทยา เพื่อร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายใน โรงเรียนภูมิซรอลวิทยาต้นสนเกมส์ ประจำปีการศึกษา 2568
กีฬาเป็นยาวิเศษ ห้าให้ ห้า ให้ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก้กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ไม่ชอบเอาเปรียบเทียบแข่งขัน สู้กันซึ่งหน้าอย่าลับหลัง มัวส่วนตัวเบื่อเหลือกำลัง เกลียดชังการเล่นเห็นแก่ตัว ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ฮ่าให้ฮ่าให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก้กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา เล่นรวมกำลังกันทั้งพวก เอาชัยสะดวกไม่ใช่ชั่ว ไม่ว่างานหรือเล่นเป็นไม่กลัว ร่วมมือกันทั่วก็ใช่อยู่ ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่าให้ฮ่าให้กีฬา
ในการนี้ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนภูมิซรอลวิทยา ขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธี ผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้าส่วนราชการ แขกผู้มีเกียรติ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ให้เกียรติร่วมเป็นส่วนสำคัญในพิธีเปิดการแข่งขัน และสนับสนุนการจัดการแข่งขันกีฬาภายใน โรงเรียนภูมิซรอลวิทยา ต้นสนเกมส์ ประจำปีการศึกษา 2568 ในครั้งนี้ครับ